สวัสดีครับอยู่ต้องคิวแสนดีครับ วันนี้มาดูรถอัดฟางครับ นี่ครับมาจอดแล้วครับ อัดฟางเดินมาจอดตรงต้นดาวแล้วครับ จอดคู่กับกันใหญ่เลยครับ คู่กับคันใหญ่เลย ไอใบแตกแมงป่องทั้งคู่ครับ ใบแตกแมงป่องทั้งคู่ เดี๋ยวก็อัดตอนนี้ครับ อัดฟางตอนนี้เลย อัดฟางเสร็จก็ตรงลูกค้า ล้างตรงลูกค้าครับ เดี๋ยวปามาดูเบื้องต้นครับรถอัดฟาง ล้อแตก ใบแตกตะขาบ ใบแตกแมงป่อง นี่กันใหญ่ครับนี่กันใหญ่ นี่กันเล็กครับกันเล็ก กันเล็กเกือบเท่ากันกับกันใหญ่เลยครับ เดี๋ยวปาดูรอบๆรถครับ ทำเสร็จแล้วครับตาสีแดงครับ ตรงคอตาสีแดงครับตรงคอ ตาสีแดงแรงฤทธิ์ ไตปานก็ตายแล้วไตปาน อันนี้ไตปาน ไอหมุนคอครับหมุนคอ ไตปานหมุนคอ ลูกปืนข้างในก็ตายแล้วครับลูกปืนลูกปืน ลูกปืนนัด ขันน็อตแล้วครับ แจ๋วเลยครับท่านผู้ชม แจ๋วเลยแจ๋วเลย ได้หน้ากากใหม่อีกหน้ากากใหม่ ตรงล่างใหม่สีแดง ตู้ใหม่ ใหม่ทุกอย่างเลยครับทำหมดทั้งคัน ทำหมดทั้งคัน ครับ ไตปานก็ไต ทุกเส้นนะครับไตปาน ไอ้ไตปานหมุนคอครับหมุนคอหมุนตู้ ไตปานหมุนคอ แจ๋วเลยครับ สวยมากเลยครับ รถอัดฟาง ทำหมดทั้งคันครับ แต่ก่อนรถคันนี้เป็นรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวคันเล็ก เอามาทำรถอัดฟางครับ ลูกค้าให้ตายันทำรถอัดฟางให้ ตายันก็จัดให้เลยครับ คันใหม่เลยครับ รถอัดฟาง ล้อแท็ก หม้อกรองก็ทำใหม่ครับ หม้อกรอง ก็ดูตอนอัดครับ ก็จวดกันไหนครับ คอยรับชมครับ มอเล่ก็ไต่หมดแล้วครับ มอเล่ มอเล่ มอเล่ตู้ มอเล่คอ หมด ไต่หมดแล้วครับ ตะแกรงก็ตาสีใหม่ ตะแกรง สายพานก็ไต่แล้วตั้งใน นี่ตั้งในครับ ไต่แล้ว ตะแกรงนี้ก็ทาสีดำครับ แกรงนี้ทาสีดำ หม้อน้ำก็ไต่แล้ว หม้อน้ำ หม้อน้ำกับหม้อออยล์ ไต่เรียบร้อยแล้วครับ จะได้จวดแล้วครับ ข้างในก็เป็นเครื่องครับ ข้างในเป็นเครื่อง เครื่องอัดฟาง นี่ครับ ตรงล่างก็เป็นทางนี้ครับ สีแดงครับ สีแดงกับสีฟ้าครับ สีฟ้า สีฟ้าน้ำเงิน ปั๊ม 21 ครับ ปั๊ม 21 ปั๊มนี้แรงครับ ปั๊มนี้แรง แรงจัดครับ ปั๊มนี้ ปั๊ม 23 มอเล่ก็ไต่แล้ว มอเล่ มอเล่อันใหม่เลยครับ มอเล่ ใหม่เอี่ยม แจ๋วเลยครับ เดี๋ยววันนี้จะอัดให้ทุกคนดูครับ จวดกันไหนครับ วันนี้ก็อัดครับ วันนี้อัดให้ดูเลย ตายันอัดให้ดูครับ อัดฟางให้ดูเลย ถ้าเป็นตรงล่างครับตรงล่าง มอเตอร์ก็ใหม่ครับมอเตอร์ ตรงล่างใหม่หมดครับ แจ๋วเลยครับ มอเตอร์กาลิบ้า ก็ มอเตอร์ใหม่มอเตอร์ใหม่ เครื่องก็ใหม่ครับเครื่อง เดี๋ยวผมพาดูรอบกันครับ พาดูรอบคันเลย นี่มอน น้ำมันถังน้ำมันก็ทำใหม่ หมดเลยครับ เดี๋ยวดูข้างล่างนี่ ข้างล่างก็ มีแต่มอลเล่หมุนเครื่อง คอยดูว่าวันนี้ได้อัดหรือเปล่าวันนี้คอยดูครับ คอยรับชม ได้อัดหรือเปล่า ได้อัดฟางหรือเปล่าครับ บันไดก็ทำใหม่เบาะก็ไต่ใหม่ เบาะเขียว คอเขียว แรงฤทธิ์เลยครับ เขียวแรงฤทธิ์ ไฟก็ยังไม่ไต่ครับไฟ ต้องมาเดินไต่ไฟครับ ครับสายไฟยังไม่ไต่นี่ สายไฟยังไม่ไต่ แจ๋วแจ๋วจะได้ ประมาณนี้ครับ ก็ดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ กดติดตามกดกระดิ่งติดตาม คิวแสนดี ด้วยครับ คลิปนี้ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ